วิศวกรรมสถานก็เสนอให้คสช.ทำแผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำของประเทศใหม่และให้ยุบสำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติหรือที่เรียกว่าสบอชครับ ในวงเสวนาจาก สามจุดห้า แสนล้านสู่ข้อเสนอเร่งด่วนการบริหารจัดการน้ำประเทศไทยนักวิชาการภาคประชาชนและองค์กรเอกชนชี้ให้เห็นถึงความไม่โปร่งใสของโครงการบริหารจัดการน้ำ สามจุดห้า แสนล้านบาทเช่นขาดการศึกษาความเป็นไปได้ในระดับยุทธศาสตร์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและการศึกษาความสัมพันธ์ของทุกโครงการที่บรรจุในแผนทุกมิติ หากดำเนินการตามแผนไม่ว่าเพียงบางส่วนหรือทั้งหมดจะก่อให้เกิดผลร้ายต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างมากโดยระยะเร่งด่วนรัฐบาลชุดที่แล้วได้ใช้จ่ายงบประมาณไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทซึ่งยังไม่มีรายงานผลการใช้จ่ายว่าคุ้มค่าและบรรลุเป้าหมายหรือไม่
การประเมิน ไอ อี เอช ไอ
นายบัญชาขวัญยืนประธานอนุกรรมการสาขาวิศวกรรมแหล่งน้ำวิศวกรรมสถานกล่าวว่าจะเสนอให้คสช.ยุบสบอช.ที่ตั้งขึ้นเพื่อบริหารจัดการน้ำในภาวะวิกฤตแต่กลับครอบงำและแทรกแซงการทำงานปกติอีกทั้งให้ล้มเลิกแผนงานทุกโมดูลในโครงการบริหารจัดการน้ำดึงโครงการที่เป็นไปได้กลับไปให้หน่วยงานเดิมโดยใช้งบประมาณปกติเช่นโครงการคลองลัดน้ำบางบานบางไทรที่กรมชลประทานและใจกล้าได้ศึกษาหาความเหมาะสมแล้ว นอกจากนี้จะมีข้อเสนอแผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำของประเทศใหม่โดยระดมนักวิชาการภาคประชาชนร่วมจัดทำแผนให้เสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านี้ครับ